สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ทางช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับผม
วันนี้อยู่กับเราสองคนอีกเช่นเคย พี่โจแล้วก็น้องเอิร์ธนะคะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถของคุณลูกค้ากัน
ครับผม
คันนี้เป็น SK หนึ่งร้อยยี่สิบห้า YV ศูนย์เจ็ด
ครับ
บ้านเราเทียบเท่ากับรุ่นอะไรพี่โจ
บ้านเราเขาจะเรียกกันรุ่นสิบเอ็ดครับ หรือว่า
รุ่นสิบ ศูนย์เจ็ดนะ
เออศูนย์เจ็ด
อ๋อไม่ใช่รุ่นสิบเหรอ ไม่ใช่ Mark Ten เหรอ
ไอ้สอง มามาเทนศูนย์สี่ไอ้รุ่นไอ้สองร้อยรุ่นสี่แต่ว่าร้อยสี่สี่มันเป็นรุ่นสิบเอ็ด
อ๋อโอเคโอเค
ครับ แล้วก็แล้วแต่คันจะเรียกครับรุ่นสิบก็ได้เอารุ่นสิบรุ่นสิบนะรุ่นสิบ
อ่าโอเค โอเคนะคะ
ครับเขาจะเรียกกันรุ่นสิบนะครับ
Mark Ten เนาะใช่ไหม
นะครับเป็น Mark Ten นะครับ แต่ถ้าเป็นอ่าอ่าเทียบเท่ามันก็จะเป็น SK ร้อยสี่สิบขีดสิบเอ็ดนะครับ แตกต่างกันแค่ระบบเครื่องยนต์นะครับ ผมแต่ทุกอย่างเหมือนกัน
อืม
ตูดจะสั้นมากกว่านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ภายในเก๋งก็เหมือนกันนะครับ ปีรถที่ญี่ปุ่นผลิตจะผลิตก่อนเมืองไทยประมาณห้าสี่ปีถึงหกปีนะครับ ก่อนเขาใช้ก่อนว่าไงพี่น้องป้องไปเขาใช้จนรู้แล้วว่ามันมีอะไรขัดตกบกพร่อง แล้วเขาถึงจะมาปั๊มที่
เมืองไทยบอก
เมืองไทยต่อนะครับอ้าวเข้าเรื่องกันเลยจ้ะนะจ๊ะ
อ๋อ โอเค คันนี้ไออะไรนะ ราคาค่าตัวนะคะ
ครับ
ปกติเลยนะคะ ถ้าตรวจเช็คให้ทุกระบบทำสีใหม่ทั้งคัน
ครับ ครับ
รุ่น YV ศูนย์เจ็ด เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะคะ ประมาณสองล้านสองแสนบาท
ครับผม
แต่คันนี้คุณลูกค้าไม่ได้ทำสีทั้งคันนะคะ ให้ทางร้านเก็บสีให้ เพราะฉะนั้นคันนี้จบไปที่สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ
ครับผม
โอเค เรามาดูกันว่าสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนกัน
ครับผม
เริ่มกันที่ช่วงล่างค่ะ
นะครับ เรามาดูว่าในรถในราคาสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เราทำอะไรให้ท่านบ้างนะครับ เอาง่ายๆครับ ระบบระบบอันนี้ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างเราก็จะมีทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นการเสริมเหล็ก เสริมเฟรมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย roller นะครับทุกลูกเราทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตัวเดิน
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันตัวเดินแล้วก็ carrier ตรวจเช็คให้นะครับ แล้วก็จะเพิ่มเติมขึ้นมา
นะคะ
นะครับในระบบนะครับในระบบต่างๆครับเราจะทำการตรวจเช็คให้ท่านไม่ว่าจะเป็นระบบของเหลวของเหลวนี่ก็คือรวมใหม่หมดเลยนะครับหนึ่งอาทิเช่นน้ำมันตัวเดินเปลี่ยนออกใหม่
ว้าว
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้ท่านใหม่พร้อมไส้กรองน้ำมันไฮดรอลิกถ้ายังใสเราจะใช้แบบเดิมแต่จะทำการเปลี่ยนไส้กรองให้ท่านนะครับแล้วก็น้ำมันโซล่าน้ำมันโซล่านี่ก็ต้องเปลี่ยนให้ท่าน
ครับผม
นะครับแล้วก็น้ำมันสวิงนะครับทำการเปลี่ยนให้น้ำมันสวิงเบอร์เก้าสิบน้ำมันตัวเดินเบอร์เก้าสิบส่วนน้ำมันเครื่องเป็นระบบความเร็วนะครับก็แล้วแต่ท่านจะใช้จะเอาเป็นเกรดดีเกรดไม่ดีจะเอาหมื่นชั่วโมง
ครับผม
ห้าพัน ชั่วโมงก็แล้วแต่ท่านนะครับเพราะน้ำมันความเร็วมีหลายเกรดนะครับรวมถึงระบบน้ำอ่าระบบไฟฟ้าอ่ะอันนี้ศูนย์เจ็ดนะครับกับประชาสัมพันธ์ไปยังอ่าลูกค้าทุกท่าน
นะคะ อ่าอยากรู้อยากรู้ค่ะ
นะครับศูนย์เจ็ดมันจะมีระบบอ่ามลภาวะหรือว่าถ้อยเสียเป็นท่อแซกนะบ้านเฮาเอิ้นท่อแซก
อีโคใช่ไหม โอเค
นะครับตัวนี้มันจะมีโอกาสตันตันนี้มันต้องล้างนะครับถ้าเกิดว่าตันโมเมนต์ว่าตันแต่ทะลุมันสอดจุดปุดบ่ได้นะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะหาไม่เจอ
อือฮึ
นะครับระบบของเขาจะมีระบบล้างก็คืออยู่ในหน้าจอนะครับอยู่ที่คอนโซลนะครับ
ค่ะ
ท่านกดเข้าไปมันจะล้างให้เอง
ในกรณีกองตันเนาะ
ครับในกรณีมันตันมันจะล้างเองโดยอัตโนมัตินอกจากมันจะตันมากๆเราถึงทำการถอดมาล้างนะครับ
ใช่ นะคะ แล้วก็แนะนำนิดนึงเวลาเร่งเครื่อง
ครับเร่งเครื่องเนี่ยต้องมิด
มันมีผล มันมีผลต่อ อ่า เรื่องกองตันนะคะ
ใช่
เวลาเร่งเครื่องเร่งให้สุด
ครับ
อย่าไปเล่นกึ่งๆกลางๆ เร่งให้สุดไปเลยนะคะ
โอ้เห็นยังเห็นสุดพี่น้องอย่าเห็นเป็นเยอะๆนะ
แมนทำอะไรก็ทำให้มันสุดนะคะ
นะครับแต่ถ้าถ้าบางแต่ถ้าท่านเร่งไม่สุดก็ขยันอ่ากดให้มันล้างให้เองนะครับมันกดหน่อยนะครับอ่าจบข่าวสำหรับท่านใดที่สงสัยกันเข้ามานะครับว่าระบบอ่าถ้อยเสียศูนย์หก
ใช่ค่ะ เท่านั้นเอง อ่ะ
ศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดแตกต่างกันยังไงนะครับเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับตระกูลเดียวกันมิตซูบิชิสี่สูบระบบเผาไหม้แบบหัวฉีดนะครับแล้วก็เป็นสี่สูบมีอินเตอร์คูลเลอร์
โอเค นะคะ
นะครับกินน้ำมันนะครับเรียกว่าได้กินไฟฟ้า
แล้วส่วนใบแท็กนะคะ
ครับ
เดิมๆที่จริงคันนี้มาเป็นใบแท็ก เจ็ดสิบ เซน
แม่นครับ
นะคะ คุณลูกค้าก็ให้เปลี่ยนเป็นใบแท็ก ห้าสิบ เซนพร้อมใส่ก้อนยางให้
ครับ ครับ
นะคะ อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมคะ
ครับ
สมมติคุณผู้ชมชอบรถคันนี้มากเลย ชอบเครื่องยนต์ ชอบปั๊มชอบอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แต่คันนี้มาเป็นใบแท็ก เจ็ดสิบ อยากจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
ห้าสิบ ได้นะคะ
ครับ
อยากจะเปลี่ยนจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ เอาง่ายว่าได้หมด
ได้หมดครับได้หมด
นะคะอยู่ที่ว่าชอบคันไหนแค่นั้นเอง
ครับ
โอเค ต่อ แค่นั้นแหละ จะบอกแค่นั้นนะคะส่วนสีอย่างที่บอกไปเห็นไหมคันนี้สีสันเก็บเอาอันนี้คือสีเดิมๆ
ครับ เดิม
อันนี้ทางร้านเก็บให้นะคะ
ครับ
แล้วก็เจาะแผงข้างเพื่อระบายความร้อนเพิ่มเติมให้
ครับ ครับ
อ่ะพี่โจพาเปิดดูหน่อยนะคะ
จะปากจะปากมาหันผู้ลงคนผู้ลงคนห้าห้า
อะไร ฮะแล้วหนึ่ง
ห้าห้าแผ่นแท็กจะปาก
<laughs>
เป็นกระทัก
ฮักแล้วหนึ่งนะคะ โอเค
แนมหนาเลี่ยงแท้
<laughs>
เปิดซะบ่
เฮ้ยเราอย่าเฮ้ยเราอย่าหาเรื่องทุกคนดิไม่ได้ เราเดินเข้าไปในโรงงานคนเดียวไม่ได้นะพี่มุกทุกวันนี้เดี๋ยวโดนกระทืบเพราะพี่โจเขาไปสร้างเรื่องไว้เยอะเออต้องมีพวกนะคะ ใช่ โอเค ในส่วนของไส้กรองกรองอากาศอันนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่
ครับระบบไส้กรองอากาศนี่ก็คือเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับ อันนี้เป็นกรองใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล้างหม้อนงหม้อน้ำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยอัดฉีดทำความสะอาดให้นะครับ ระบบระบายความร้อนทำการตรวจเช็คน้ำมันน้ำยานะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับ ผมเป็นแบตแห้งนะครับ นี่แท้ๆจากญี่ปุ่นมาเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่น้องเอื้อบอกไว้นะครับ ก็คือทำการเจาะแผงให้นะครับ เพื่อให้มันเป็นรู
ครับผม
นะครับแล้วก็ให้มันระบายความร้อน
นะคะ
นะครับแล้วก็สีสันอันนี้ก็คือสติกเกอร์เดิมด้วยนี่
แมนอันนี้สติกเกอร์เดิมนะคะ
นะครับนี่สติกเกอร์เดิมนะครับ ผมสติกเกอร์เดิม
ส่วนอันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ใหม่ เพราะเดิมๆเขาไม่มีมาจากญี่ปุ่นนะคะบางนาแท็กเตอร์เนี่ย
ครับอันนี้เป็นสติกเกอร์ใหม่ไม่มีมานะครับไม่มีมา อ่านมาจากไหนครับ
บางนาแท็กเตอร์นะคะ บางนาแท็กเตอร์ต้องตีอินเตอร์เพราะ เอฟ ซี ต่างชาติเราเยอะนะคะ
อ๋อครับผม ซ้ำซ้ำเนียงได้ป่ะครับ
บางนาเอาลองดิ
ครับบังหนาซิเจส
เออ ไม่ได้ต้องฝึก เดี๋ยวจะฝึกให้ใหม่นะ
เอาต้องอ๋อต้องเปิดใหม่
โอเค แล้วก็มีกล้องมองหลัง
ครับ ครับผม
ตัว ศูนย์ห้าศูนย์หก นี่ไม่มีกล้องมองหลังนะคะ
ไม่มีกล้องครับ
แต่ศูนย์เจ็ด
นะครับ
ก็จะมีกล้องมองหลังแล้วนะจ๊ะ
นะครับก็คือกล้องนะครับเขาก็จะมีไว้เวลาเราเปิดดูนะครับ เวลาทำลูกทำงานนะครับ มีคนไหมนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีคนก็อาจจะมีหมาลงมาน้อยนะครับ ก็ง่ายๆครับ ถ้าเป็นสิบล้อเขาจะเรียกว่ากล้องมองหมานะครับ แต่นี่ก็กล้องมองหมาเหมือนกันครับ
ถอยก่อน
เอาอย่างขึ้น
นะคะ
อย่างขึ้นเนี่ยเห็นแบบโต๊ะโต๊ะแก่นี่ก็ได้
<laughs> นะคะ เหมือนกัน
ครับ
แผงข้างหน้านี้ก็เก็บสีให้เห็นไหม
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนี่พี่โจ คานรถบอก
อ่า คานคานตูด
นะคะ ก็เก็บสีให้ แล้วก็เจาะแผงข้างให้เพื่อระบายความร้อนนะคะ
ครับ ครับ นะครับก็คือให้ลมเข้าแล้วก็ต้องมีลมออกนะครับผมอ่าเรามาดูนะครับทางด้านของปั๊มไฮดรอลิกปั๊มไฮดรอลิกนี้คือมาเดิมๆนะครับ
มีลมออกนะคะ
ทุกอย่างไม่มีรอยแกะนะครับ แต่เราทำการตรวจเช็คให้ท่านนะครับทำการตั้ง pressure ให้ท่านใหม่นะครับ แล้วก็เช็ครั่วซึมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย ส่วนระบบไส้กรองนะครับ
ครับผม
ไส้กรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับกรองยกเว้นกรองแอร์เราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่
เปลี่ยนให้ เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ
นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ย้ำ
เปลี่ยนให้ใหม่
เปลี่ยนให้ใหม่ นะครับอ้าว
นะคะ
ทำการปิดแผงครับ
ครับ นี่เห็นไหมครับ สีตัวรถเดิมๆ บอกเลยว่าถ้าคันไหนสีสวยอยู่แล้ว
ครับ
เราจะแนะนำให้คุณลูกค้าเก็บสีเอา หนึ่งประหยัดค่าใช้จ่ายสองประหยัดเวลาคุณลูกค้าได้รถเร็วขึ้น
ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะ ถ้าทำใหม่ทั้งคันน่ะ
ครับ
ใช้เวลาทำหลายวัน
ครับ
นะคะ
ครับ
โอเค
ครับ
อ่ะดูในส่วนของปั๊ม control ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
มาสวยมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ ครับ
อ่ะต่อต่อ
ครับ นะครับ เรามาดูทางด้านของปั๊ม control ปั๊ม control อันนี้ก็คือมันจะเหมือนกันกับ
ครับ
เอส เค อ่า วาย วาย เอส เค หนึ่งสามห้า หนึ่งยี่ห้า วาย วาย ศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับ เหมือนกันนะครับ ถ้ามีระบบลายหัวเจาะมาเขาจะมี control แปะขึ้นมานะครับมี
ครับผม
control แปะมา แต่ถ้าติดแบบไม่มี control แปะได้ไหมได้ครับ แล้วก็อย่างที่เห็นอันเริ่มๆนี้ไม่ใช่ระเบิดนะครับ อันนี้คือระบบกรองนะครับของคุณลูกค้ามาให้เราติดเพิ่ม
มันคืออะไรคะพี่ มันเหมือน missile เลยค่ะ
อันนี้เป็นกรองเป็นกรองดักน้ำนะครับ อันนี้เป็นกรองดักน้ำนะครับ อันนี้ก็หาซื้อได้ที่อาซาด้านะครับ
ลาซาด้า
ลาซาด้าเนี่ยก็อาซาด้าเบิงลินพี่น้อง
มืดแท้
หาซื้อได้ที่อาซาด้า
ครับผม
ลินอาซาด้า
อ๋อโอเคโอเคตามนั้นละแม่นะคะ
โอ้ย เดี๋ยวอีกหานาทีนี่เอาหาโมง
โอเคค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของบุ้งกีนะคะนี่เป็นบุ้งกีเดิมสเปคเดิมๆเลยเป็นบุ้งกีสี่ฟันเป็นแบบร้อยบนนะคะ
เอาเอาเอา เร็วๆมือสั่น ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นฟันบุ้งกีก็จะเป็นแบบเชื่อมติดนะพี่โจเนาะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็ในส่วนของบุสลักต่างๆนะคะ
ครับ
เราก็ทำการกลึงให้ฟิตนะคะ แล้วก็อาจจะระบีให้ทุกจุดเลย คันนี้มีระบบลายหัวเจาะด้วย อันนี้เป็นติดมาจากตัวรถถูกไหมคะ
ครับ
โอเคนะคะ แล้วก็บุ้งกีเสริมข้าง แล้วก็เสริมหลังด้วยแผ่นแท็กค่ะ นี่ค่ะ แล้วแต่คุณลูกค้าชอบเลยว่าจะเสริมแบบเรียบหรือว่าเสริมด้วยแผ่นแท็ก แตกต่างกันยังไงพี่โจ อันนี้แข็งแรงกว่า แต่ว่าอาจจะยังไงดี
นะครับอ่า
อ่า
ระหว่างเสริมแบบนี้กับเสริมที่แผ่นแท็กนะครับข้อแตกต่างก็คือแบบนี้คุณลูกค้ามาให้ครับเป็นใบเป็นใบรถเกรเดอร์
อ่าเหรอ อ่านั่นแหละเสริมด้วยใบแท็ก
นะครับ อ่าเสริม <laughs> ใบ
เออเป็นใบอะไร ก็ใบแท็กรถเกรเดอร์ไม่ใช่เหรอ
ใบเกรเดอร์
อ๋อขอโทษขอโทษนะคะ
เขาเรียกว่าใบเกรเดอร์ไอ้รถที่มันเกรดถนนน่ะมันจะมีใบพอ
โอเคโอเคขอโทษ ขอโทษ
พอใส่เบิร์ดอ่ะมันมันสิเหลืออยู่ครึ่งนึงเป็นแบบเพิ่นก็เลยเอามาไว้แต่เสริมเอาอันนี้มันจะ
เขินเนาะ
ลักษณะแข็งพอๆกันกับอ่าแหนบนะครับก็คือมันจะทนทานแล้วมันก็จะดูสวยงามไอ้ที่เฮ้าเสริมแบบเป็นไอ้แผ่นแท้งมันสิเป็นสั้นๆอ่า
ครับ อืม โอเคอ่ะแต่แล้วแบบแบบเรียบกับแบบแผ่นแท็กอะหรือแบบเป็นร่องๆแบบเนี้ยอันไหนดีกว่ากัน
แบบ
มีข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง
และ อ่าคุณภาพพอกันครับอันนี้ก็จะดูแลแบบความสวยงามหน่อยนะครับแต่ถามว่าแพงนะครับนี่ใบหนึ่งนี่หลายหลายหลายร้อยด้วยนี่ไปซื้อของเก่ามา
เอาไงว่าแบบเรียบอาจจะดูสวยงามกว่าแต่ว่าแบบนี้มันก็จะแบบว่าเป็นร่องเป็นอย่างแต่ถ้าไม่ซีเรียสก็เอาไปเลยเพราะมันแข็งแรงทนทาน
อ่าใช่ อ่า ใช่นะแต่ถ้าอยากให้ดีนะครับก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมว่าแผ่นแท็กมันจะแข็งกว่า
นะคะ อือหือ
แผ่นแท็กมันเป็นเหล็กเหนียวครับแผ่นแท็กเป็นเหล็กเหนียวแต่อันนี้คุณลูกค้าอ่าเจาะจงให้เราทำแบบนี้เพราะว่าคุณลูกค้าเอาใบแท็กเอาใบเกรดเดอร์มานะครับนี่ครับ
ครับผม
เราก็เสริมให้คุณลูกค้าอันนี้เสริมให้ฟรีนะครับขอให้ท่านเอามานะครับเราทำการเสริมให้
แต่ว่าถ้าท่านไม่มีมาแล้วอยากได้ประมาณนี้เราก็จะมีแบบเป็นแผ่นแท็กที่เราเสริมทั่วไปใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแผ่นแท็กแต่มันก็จะเป็นร่องหน่อยนะครับเป็นร่องแล้วก็ด้านข้างเป็นไงครับด้านข้างน้อง
ครับผม ด้านข้างนี้นะคะ ก็ทำการเสริมข้าง
ครับ
นะคะ
ครับ
ให้กับคุณลูกค้าของเราอ่ะเรามาดูในส่วนของหน้าอาร์มนะคะ
ครับ
เราก็ทำการเสริมให้แบบสามเส้นตอนแรกทำเหมือนจะเดินเลยเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออบริเวณที่แรกที่จะงุ้มเงียบงุ้มเงียบอยู่นี่คือบอกบอก
นะคะทำการเสริมหน้าอาร์มให้แบบสามเส้นแล้วก็อย่างที่บอกไประบบลายหัวเจาะตรงนี้เดินมาจากญี่ปุ่นมาจากเอ่อเดิมๆจากโรงงานเขาเลย
ตากล้องเขาก็จ้องอยู่ ครับ ครับ แมนครับอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้
นะคะ คันไหนไม่มีคุณลูกค้าอยากติดเพิ่มติดให้ได้ไหม
ได้ครับ
แต่ว่ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะจ๊ะ
นะครับ อ่าไม่มีปัญหาเอามาดูทางหน้าหน้าเก๋งครับหน้าเก๋ง
โอเค แล้วก็ทำการติดตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้าให้นะคะติดฟิล์มให้แบบเต็มคัน
ครับผม
อันนี้คือยังไงพี่โจ
ข้ามน้ำครับข้ามน้ำเป็นข้ามน้ำแล้วก็มีไฟส่องสว่างให้เด้อ
อ่าโอเคครับน้ำนะคะ ครับผมไฟส่องสว่างนี่เป็นของเดิมนะคะยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ
นะครับ ครับผม ครับ
โอเค เรามาดูภายในกัน คันนี้อย่างที่บอกไป สี่พันเก้าร้อยแปดสิบ ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
ปึ้ง อ่ะ ต่อ
ครับเราก็จะมาดูระบบภายในนะครับระบบภายในเราก็ทำการอ่าหุ้มบงหุ้มบ่อให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับผม
ล้างทำความล้างทำความสะอาดสะอาดให้นะครับมันลิ่นก็เป็นรั่วเอิด ลิ่นมันเป็นแข็งแข็งน้อง นี่มันคือเป็นแข็งๆน้องว่างใดว่างใดไปไปเฮ็ดยังไงเฮ็ดไปเร็วๆนี่ว่าอาเบานะ เอิร์ด ไปไปไปเฮ็ดยังไงเฮ็ดไปเร็ว นี่มันเป็นเป็นแข็งๆกันเดี๋ยวนี้ เออ นี่ว่าอาเบาเร็วๆเป็นนิดหน่อยนิดเล็กย่ำผู้ใส่ย่ำผู้ใหญ่ใส่ไว้ไว้เนี่ย อ่านะครับเรามาดูระบบภายในกันนะครับ นะครับเรามาดูระบบภายในกันอีกสักเปิดหนึ่ง นะครับขออนุญาตเปิดสวิตช์เด้อ นี่ ครับเวลาเราเปิดสวิตช์นะครับเราก็ต้องรอให้ ระบบของเขานะครับให้ขึ้นระบบมาตรฐานก่อนอ่าขึ้นแบบนี้แล้วค่อยสตาร์ทครับสตาร์ท อ่านะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังนะครับมีกล้องมองหลังอันนี้คือเก อ่าน้ำมันโซล่าอันนี้เกระบบความร้อนนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ระบบความร้อนของ อ่าหม้อน้ำนะครับเป็นของหม้อน้ำนะครับนี่อ่า นี่เห็นไหมครับเออ ครับแล้วก็จะมีระบบ พี เอ็ม พี เอ็ม ครับกดตัวนี้ครับจะดูนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ เอา ไอ้บะแมน พี เอ็ม แม่ไอ้นี่มันไอ้ยังก็อ๋ออ๋อยังก็ ไอ้ การกินน้ำมัน นี่ครับก็จะมีข้อมูลการรักษาเลือกสวิตช์นะครับแล้วเข้าไปเบิ้งเบิ้ง ได้นะเอา นี่นะครับก็จะมีน้ำมันเครื่องแล้วก็จะมีบอกนะครับว่าน้ำมันเครื่องยนต์ห้าร้อยชั่วโมงน้ำมันโซล่าห้าร้อยชั่วโมงกรองน้ำมันไฮดรอลิก อ่าห้าร้อยชั่วโมงนะครับน้ำมันไฮดรอลิก ห้าพัน ชั่วโมงนะครับก็จะมีเลื่อนเลื่อนเลื่อนแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ก็กลับ ก็มีอย่างครับว่างๆก็กดเข้าไปเบิ่งเด้อนะครับผมก็ไม่ได้กดเข้าไลน์ในรุ่นนี้ครับแล้วก็ฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีสวิตช์ไฟ บูม ไฟบนหัวเก๋งอันนี้ไฟเลน อันนี้ก็เป็นระบบเครนครับนี่ นี่ครับถ้ากดเป็นระบบเครนนี่ ดาวน์โหลดเต็มร้อยครับเนี่ย ติดนะครับการเปิดสวิตช์ไฟนะครับพอเราเปิดปุ๊บไฟก็จะหน้าจอก็จะ drop ลงมานะครับถ้าปิดใช่ไหมไฟก็จะสว่างเปิด ครับก็จะเป็นแบบนี้ แอร์นะครับก็เหมือนกันครับเช่นเคย อุณหภูมิ ไม่มีอะไรวิทยุ นี่นี่ครับ นี่สวิตช์ล้างท่อไอเสียครับนี่ กดนะครับเวลาท่านจะล้างก็โทรมาหาช่างเราเขาจะบอกวิธีอ่าเซตวิธีการกดนะครับ มาดูวิทยุครับว่าเขาเป็นอย่างนอนแท้มึง ดูวิทยุครับ ยึบ เดี๋ยวหาขึ้นนะครับ
แจ้งวัฒนะฝั่งขาเข้าก็แน่นเหมือนกันลงมาจากสะพานพระรามสี่ผ่านเข้ามาทางแยก
อ่า พอ ติดครับ แล้วก็เบาะนะครับเราก็ทำการหุ้มเมทัลใหม่ นี่อุปกรณ์ภายในล้างสะอาดสะอาดนะครับอันนี้ ไอ้กองเก่านะครับกองเก่ายังสวยงามอยู่นะครับเราก็ใส่อย่างเดิมไปนะครับนี่ สวยสดงดงามครับนี่ จะสับไม่มีอะไรนะครับระบบออโต้บอกหรือจะให้ผมลองระบบออโต้ให้ดูบอก อ่ะนะครับ อันนี้ก็คันเร่งนะครับอันนี้ผมเร่งสุดนะครับก็จะมี เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนนะครับหน้าจอจะอันนี้ก็จะมีการเลือกโหมดครับ อ๋ออันนี้ออโต้ไม่ได้เปิดอ่ะเปิดออโต้ อ่า อันนี้ก็เป็นโหมดครับโหมดก็จะมีเลือกมี S มี E มี High นะครับนี่นะครับ แล้วก็โหมดนะครับก็จะมี อ่าขุดนะครับแล้วอันนี้ก็จะมีคีบนะครับท่านลองกดเลย นะครับจะมีคีบ แล้วกดตัวนี้ครับก็จะเป็นหัวเจาะเห็นไหมครับอ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นขุดนะครับ อ่า นะครับอันนี้ก็จะเป็นเต่ากระต่ายนะครับเต่ากระต่ายตัวนี้ก็สลับตัวเดิน นะครับอันนี้ก็จะเป็นการปิดเสียง นะครับอันนี้ก็เป็นโหมดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับรุ่นนี้ใช้ง่ายครับใช้ง่ายใช้ง่าย อ้าว น้องๆหนูๆ เราจะลองกันแบบ รวดเร็วนะครับแบบธรรมดาธรรมดาวันนี้เราจะไม่ แต่ผมขอดูพื้นที่นิ่มปะ เดี๋ยวนะครับขอเดิน อ่ะ อะไรมัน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 ไม่ตกพื้นมันไม่นิ่มครับ อ่าได้แล้ว โอ้เร็วครับเร็วและนิ่ม นี่เราจะมาลองระบบออโต้กันนะครับยกครับ บุ้งกีครับ อาร์มครับ สวิงครับ ลองกันเลยนะครับ ครับรุ่นนี้มันจะเร็วตามมือเรานะครับ เวลาเวลารอนะท่านไม่ต้อง ไป แบบว่าเก่งๆนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับคุณลูกค้า บอกว่าได้เคยสัมผัสอยู่นะครับเพราะคุณลูกค้าจะใช้ศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์ห้ากันอยู่นะครับ โอ้เร็วครับ โอ้คืออย่างนอนแท้ครับพี่น้อง กินยาแก้แพ้วันนี้ครับ นี่ เดี๋ยวเราจะมาหมุนตัวโชว์กันนะครับ เดี๋ยวเราปิดประตูกันก่อนครับว่า ระบบเสียงภายนอก เข้าเก่งไหมนะครับ โอ้ใช้ได้ครับ เบรกครับ เบรกครับ ขอเปิดไฟ นี่คุณลูกค้าจะเอาไปวางระบบไปทำใน หมู่บ้านนะครับวางท่อ โอ้นิ่มมากครับ โอ้เจอแอร์เย็นเดี๋ยวเรามาลองระบบตัวเดินดู เตาครับ กระต่ายครับ เตาครับ กระต่ายครับ เตาครับ
เป็นจังไหนจวดบ่หนู เป็นจวดจวดอยู่นะคันนี้
เอานั่นผ่อนๆครับถือเองเย็น
จวดทุกคันนะคะ คันนี้อย่างที่บอกไปนะคะ จบไปในราคา สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครับผม
คันนี้ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าลงมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆนะคะ เพราะลูกค้าซื้อคันนี้เป็นคันแรกกับบางนาแทรคเตอร์นะคะ เดี๋ยวก็ภาวนานะคะ
ครับ
ภาวนาสวดมนต์ <laughs> ให้มีคันที่สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่แล้วแหละเนาะ
ครับ
คันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าบริษัทสินธุมาโสพลมากๆนะคะที่ไว้ใจให้บางนาแทรคเตอร์ได้ดูแลรถคันแรกของท่านค่ะ
ครับผม ครับผม ครับรับรองนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเรามีบริการหลังการขายมีงานรับประกันนะครับสำหรับ
เพราะเฮียบอกปกติเฮียซื้อแต่มือหนึ่ง
ครับผม
นะคะ อันนี้ลองลองเล่นรถเก่าญี่ปุ่นบ้าง
ถือว่าเป็นมือมือเก่าญี่ปุ่น
นะคะ ใช่
คันแรกนะครับของบริษัทเฮีย
ใช่ค่ะแต่ปกติเฮียมีรถแมคโครอยู่แล้วนะแต่หมายถึงว่าซื้อกับเราเป็นคันแรกนะคะ
ครับ ครับผม
ให้เบอร์ที่ล่ะ
เอา
ให้เบอร์ที่ล่ะ
เอาคุณนี่ครับ
<laughs>
ถ่ายว่ายีเนี่ยมันที่ว่าไหนอ่ะนะครับก็สำหรับเบอร์โทรที่ติดติดต่อนะครับ
ครับผม
สำหรับท่านที่สนใจนะครับรถขุดนำเข้าแท้ๆจากญี่ปุ่นนะครับฟังชัดๆครับย้ำกันอีกทีครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด
นี่พูดเร็วๆก็ได้
สี่ แปดนะครับผม
ฉันมีเบอร์ขึ้น ฉันมีเบอร์ขึ้น
ย้ำย้ำอีกทีนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง
เก้าหนึ่งเก้าสามเจ็ดสี่แปดค่ะ
เก้า หนึ่งเก้าสามเจ็ดสี่แปด นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้
มีอีกเบอร์หนึ่ง
นะครับแล้วก็อีกเบอร์นึงครับศูนย์ แปด ห้า แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด แปด นะครับยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับผม
นะคะ ครับผมนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ YouTube ของเรารถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์
ครับ ครับ
รวมไปถึง Facebook เอาแม่จะหลับแล้วแม่นะคะ <laughs> รวมไปถึง Facebook บางนาแทรคเตอร์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
สามารถเข้าไปกดติดตามไปดูไลฟ์สดของพวกเราได้เป็นประจำ
ครับผม
นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ชมมากๆที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาดูเราสองคน
ครับผม ครับ
ค่ะ ลาเลยลาเลย
สวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเข้ามาล่าเรื่องกันสวัสดีต่อสวัสดีครับ